ใช้ละอองน้ำฉีดนะครับ ทำความสะอาดใช่ไหมผีขั้นตอนนี้ ทำความสะอาดใช่ไหมก็ถ่ายชีวิตนะ เดี๋ยวป้าผีไปลงจองเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะดูพาไปดูนะครับ นี่เห็นไหมครับสายยาวมากครับสายยาวมาก โอ้โหสายยาวมากครับ ก็จะมีละอองน้ำนะครับละอองน้ำกระเด็นออกมาเพราะว่าเขาใช้เป็นการปล่อยน้ำ นะครับฉีดน้ำเข้าไป นี่นะครับ พี่ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ได้เลยนะพี่นะ เผื่อมีใครแถวสงขลาเขา รับทำนอกพื้นที่นะครับรับทำนอกพื้นที่ นะครับ พี่เขาก็ฉีดไอ้ตรงทางที่น้ำไหลมาเมื่อกี้นะครับเพื่อทำความสะอาดด้านนอก นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกัน นะครับ เห็นไหมครับ พี่ก็มาฉีดด้านนอกด้วยนะครับตอนนี้ นะครับ เขามาฉีดตรงคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ออกดำปีเลยนะครับ น้ำดำปีเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้โหดำปิดปีเลยครับน้ำ นี่เห็นไหมครับน้ำแอร์ดำมากนะครับที่เขาล้างออกเนี่ยดำปิดปีเลยครับ เห็นไหมครับเห็นน้ำดำๆเปล่า ก็ฉีดไปแล้วครับนี่ โอ้โห เรามารอดูด้านใน นี่เป็นการไล่น้ำนะครับเป็นการไล่น้ำ นี่ครับเป็นการเป่า นี่เป็นการเป่าแห้ง เป็นการเป่าไล่น้ำใช่ไหมพี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้เครื่องมือง่ายมากนะครับ แตกต่างสมัยก่อนจากสมัยก่อนนะครับโอ้โหล้างแอร์ทีหนึ่งยุ่งยากมาก นี่พี่เขาขึ้นมาหาผมในชั้น4เลยนะครับ สุดยอดมากครับไอ้ตัวนี้ ดูการทำความสะอาดดูการเช็ดนะครับก็ปล่อยเป็นคลิปยาวๆนะครับคลิปยาวๆ แค่มีอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีความพร้อมในตัวของช่างนะครับทุกคนก็ทำได้นะครับ แต่ช่างต้องมีความรู้นะ ผมเคยครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยให้ล้างแบบเนี้ย พอช่างกลับเปิดปุ๊บเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะครับโอ้โหโดนจ่ายตังค์ตั้งหลายบาทอยู่ช่วงนั้นนะครับปวดหัวเลย แล้วก็ครั้งนี้เลยก็มีพี่คนนี้นะครับที่เป็นช่างประจำนะครับนี่สองท่านนี้ นะครับ นี่ก็คือ สู่กระบวนการเก็บแล้วนะครับสู่กระบวนการเก็บแล้วแป๊บเดียวนะครับ ล้างแอร์ใครว่านาน นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นกระบวนการประกอบ เช็คนะครับขั้นตอนการเช็ค นี่ฝาตรงนี้เกลี้ยงเลยครับ เห็นไหมครับแวววิ่งเลย นี่ ใส่เข้าไปครับ ตัวนั้นตัวแสดงผลก็เหมือนกับมือถือนั่นแหละครับเหมือนกับมือถือเลย มีตัวแสดงผลด้วย ตัวนี้เป็นตัวแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับดิจิตอลไม่ใช่อนาล็อก นี่ครับ พี่ผมถามหน่อยไอ้ฝาครอบนั้นน่ะเผื่อเป็นประโยชน์ไอ้ฝาครอบตะแกรงที่เป็นคล้ายๆผ้านั่นน่ะถ้าเราถอดออกมันมีผลเสียไหม มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่าถอดออกนะครับไอ้ตะแกรงที่เป็นผ้าไอ้ตรงเขียวๆที่เราเห็นเนี่ย นะครับ
มันเป็นฟิลเตอร์กรองฟุ้ง
มันเป็นตัวกรองฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราถอดออกปุ๊บฝุ่นมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องนะครับ นี่ คำแนะนำจากช่างโดยตรงเลยนะครับ หลายๆคนผมเห็นไปหาเพื่อนนะครับพี่ เขาถอดออกหมดเลยเองตรงเขียวๆนั่นน่ะ ถอดออกหมดเลย นะครับอันนี้ก็นานาจิตตัง เสร็จสมบูรณ์นะครับโอ้โหรวดเร็วมากครับใช้ระยะเวลาไปเอากันจริงๆ10 นาทีนะครับเอากันจริงๆ10 นาทีเอง โอ้ หาดใหญ่สงขลานี่ติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เลย นะครับผมบอกเลยว่าช่างคนนี้ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว confirm นะครับ confirm เลย นะครับ ไม่ว่าอยู่ชั้น4ชั้น10ขึ้นหมดนะครับยกเว้นไม่เปลี่ยนต้น มะพร้าวนะครับบนต้นมะพร้าวไม่เปลี่ยนนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ดูงานละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ test ด้วยนะครับ ดูนะครับมันต้องแบบนี้ ทำไมอ่ะ ลืมเหรอ
ไม่ใช่ตัวข้างนอกมันเดินเลย
นั่นแหละตั้งแต่ทำวันนั้นเลยพี่ไอ้ตัวข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นอยู่แบบเนี้ยถ้าเราไม่ซับสะพานน่ะมันก็จะดังอยู่แบบนั้นเลย
ไม่ใช่เลย แต่ว่าไม่ซ้อมที่ นั่นเลยไม่รู้มันแข็ง จริงๆมันต้องสั่งจากตัวนี้เอาไปก่อน
นี่นะครับตอนนี้มีปัญหานะ โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมแก้ไขปัญหากับช่างก่อน